สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูวิธีการ ฝังไฟกริ่งหน้ารั้ว นะครับรั้วหน้าบ้านนะครับ นี่ผมอยู่กับท่านอาจารย์สุวัฒน์นะครับ เป็นช่างไฟฟ้าของเรานะครับ เดี๋ยวมีวิธีทำยังไงแบบไหนตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงสุดท้ายครับ เดี๋ยวผม ถ่ายให้รับชมเลยครับ ดูกันยาวๆเลยครับ ใครยังไม่เป็นช่างไฟหรือกำลังจะฝึกหัด เดี๋ยวรับชมคลิปนี้ทำตามได้เลยครับ อาจจะไม่ถูก วิธีสำหรับช่างไฟฟ้าใครบางคนนะครับ หรือ อาจจะเป็นวิธีเริ่มต้นของช่าง แต่ละคนก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจารย์แต่ละท่าน มีเทคนิคการทำงานไม่เหมือนกัน ตามผมมารับชมคลิปเลยครับ สายไฟของเราครับก็จะเดินมาจากตัวบ้านนะครับ เดินเพราะสวิตช์เราฝากไว้อยู่ตัวบ้านนะครับ แล้วก็จะเดินตามพื้นดินมานะครับนี่ ตามพื้นดินมาแล้วก็ท่านอาจารย์ก็ ขุดหลุมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะฝากท่อนะครับ อันนี้ก็สกัดข้างคานนะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็กำลัง วัดนะครับ วัดเพื่อที่จะเจาะใส่ สายไฟฟ้านะครับ ไฟกิ่งของเรานะครับ เป็นรูปทรง ทรงกลม นะครับทรงกระบอกนะครับ ไฟกิ่งของเฮานะครับ เป็นทรงกระบอก เจาะหารับสายไฟบอกครับอาจารย์
แม่นครับ เจาะทะลุ เพื่อที่จะสายไฟออกมาด้านนอก
นี่ครับ นะครับเป็นรั้วนะครับรั้วหน้าบ้านที่เราจะทำนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราทำรั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้คุณป้าอยากใส่ไฟนะครับ เราก็ต้องมาเจาะทีหลังแล้วก็ทำการโปรเทคงานให้สวยงามเหมือนเดิมนะครับเพราะตอนแรกเราไม่ได้ใส่ไฟนะครับ ทีนี้คุณป้าอยากใส่ไฟนะครับ เราก็เลยต้องมา ใส่ไฟให้กับคุณป้านะครับ ก็จะมีอยู่สี่ต้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับ ส่วนแผงสุดท้ายเราจะไม่ใส่เราจะปล่อยไว้นะครับ เพราะมันเป็นแผงยาวแล้วก็ถ้าใส่ไฟมันก็จะติดกับเสาไฟฟ้าพอดีนะครับ ทีนี้อาจารย์ก็กำลัง โคเล่ชีดินนะครับ โคเล่ชีดินแล้วนะครับจะเอาสายไฟต่อนะครับ ฝังนะครับ เพราะว่า เพิ่นบ่ได้ติดตั้งแต่ตอนแรกนะครับเราต้องมาเจาะ คอนกรีตเพื่อที่จะฝังไฟไว้นะครับ นี่ครับ เป็นร่องนะครับ เป็นร่องที่เราจะฝากสายไฟนะครับ นี่พอมาร์กจุดบล็อกนะครับเป็นบล็อกสี่คูณสี่นะครับ บล็อกกันน้ำนะครับพอมาร์กจุดเสร็จแล้วอาจารย์สุวัสดิ์ก็จะมา เจาะเพื่อฝังพุกพลาสติกแล้วก็ ขันบล็อกนะครับ ตอนนี้อาจารย์สุวัสดิ์ก็กำลังใส่พุกนะครับ เป็นพุก พลาสติกนะครับเบอร์ห้านะครับ
ตัวนี้มันไปของปูนมัน
นี่ครับเป็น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 กล่องตลับแยกนะครับตัวนี้นี่ เป็นตลับแยกนะครับเราจะแยกแบบนี้นะครับใส่แบบนี้นี่ นี่ใส่แบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับ สองตัวนี้ก็มาจากสายไฟที่เราเชื่อมมาจากครัวตัวนี้ก็จะแยกไปอีกตลับนึงนะครับไปตลับนู้นนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราจะติดนะครับ สกรูไอ้ หูผุก หูคอนกรีตมันใหญ่กว่าผม
แม่นครับตัวไอ้มันเป็นบางตัวบางตัวกันนั่นอยู่ เดี๋ยวตอนนั้นค่อย ดึงออกเปรียบนะมัน
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตลับแยกนะครับหรือว่าตัวพักสายไฟนะครับพี่น้อง เบิ่งอาจารย์สุภาเฮ็ดดูดูแล้วพี่น้องที่ที่เฮ็ดเป็นแล้วจังหน่อย <laughs> แต่บ่กล้าจับไฟยันไฟดูด <laughs> คุ้มไหม คือสภาษีเป็นบานละ ความจนมันน่ากลัวนะครับพี่น้อง ต้องสู้ต่อไป นะครับ จงเลือกในจงเลือกในสิ่งที่เจ้าเลือก จงทำในสิ่งที่เจ้าชอบนะครับ พ่อแม่ไม่มีเงินทองที่จะ กองไว้ให้เจ้าเจ้าต้องเลือกเองใช้ ใส่ความสามารถที่เจ้าเรียนมา ให้มันดีที่สุดนะครับให้เป็นวิชาชีพเลี้ยงเนื้อเลี้ยงตัวของเจ้าของนี่คือผู้เฒ่าผู้แก่บ้านผมเพิ่นบอกเพิ่นเว้าไว้นะครับพี่น้องครับ นี่ก็ อาจารย์มาจบไฟฟ้าผมเรียนไฟฟ้าผมจบก่อสร้างผมไปงานก่อสร้างครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นคลิปที่จะ เดินไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวจะพาถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งเลยพี่น้อง แบบเรียวๆบ้านเฮาเลยครับ ตัวนี้เฮาก็จะติดตั้งบล็อกนะครับบล็อกบล็อกนี่ใส่ทุกตัวได้พี่น้องนี่ ใส่ทุกตัวทุกตัวนะครับสิบเอ็ดตัวครับบ่ใส่ตั้งแต่ตัวสุดท้ายนะครับเพราะมันติดเสาไฟฟ้า ความสวยงามมันบ่มีอยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป นะครับอาจารย์สุวัสดิ์ก็จะ ทำการ ขึงเชือกเอ็นนะครับเพื่อที่จะ ติดรอยสายไฟใส่กามปูนะครับ นี่ติด ใส่กามปูตามเชือกนี้นะครับไปเลยนะครับ เขาคือมาหมุนคือเขาไปหาหนูเถอะอาจารย์
ไม่เอาครับ
หาหูหนู หลังจากเขาขึงเชือกแล้วนะครับเขาก็จะมา ยิงพุกนะครับเพื่อที่จะฝังกามปูครับ กามปูจะเป็นกามตรงนี้ เพื่อที่เพื่อที่ล็อกกับ กับตัวทอไฟครับพี่น้อง จะมาเชื่อมกับ ตัวนี้นะครับเป็นทอ เป็นทอหกไอ้สามหุนนะครับเป็นทอสามหุนพี่น้อง อาจารย์ก็จะเอากามปูมาใส่นะครับใส่ตรงจุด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 ไปเลยยาวไปเลยครับยาวไป ทุกต้นที่เราจะติดโคมไฟนะครับ นี่เป็นบรรยากาศเหตุงานครับพี่น้อง ดูยาวๆไปเลยครับทำให้เป็นไปเลย นี่ครับนี่ก้ามปูของเรานะครับฝังพุกยางเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ก้ามปูตัวเล็ก สามหุนครับพี่น้อง ใส่กับทอสามหุน ปื๊ดจึ๊บ นี่ ตรงกันเป๊ะ นี่จะเป็นท่อนะครับ นี่เป็นท่อสามหุนนะครับที่เราจะทำการ ใส่วันนี้นะครับเป็นท่อมอกเรียบอย่างดีเลยนะครับ ท่อหม้อกอครับนี่หม้อกอเรียบร้อยครับบ่แม่นท่อ ส้มที่ส้มหายเด้พี่น้อง นี่ตอนนี้อาจารย์ก็กำลังจะประกอบ กล่องกันน้ำนะครับ เป็นกล่องเป็นกล่องพักสายแล้วก็เป็นตลับแยกนะครับกันน้ำถ้าเป็นในอาคารก็จะเป็นสีเหลืองก็จะแบบนึงพวกนั้นกันน้ำไม่ได้ ใส่ภายนอกได้แต่ว่าใส่ภายนอกก็จะเป็นภายนอกที่ที่ไม่โดนน้ำไม่โดนฝนนะครับ ก็ใช้ให้ถูกประเภทนะครับบางคนไม่รู้นะครับบางคนเอากล่องสีเหลืองมาใส่ นะครับแล้วคุณเชื่อม แล้วคุณเชื่อมไฟอยู่ในกล่องอ่ะเชื่อมไฟแยกเข้าไปในในหาจากจากสายเมน ไปไฟกิ่งอ่ะมันก็ต้องได้พันสายไฟไง ถ้าไม่กันน้ำน้ำเข้าไป ก็อาจจะไม่เกิด การ ดูดได้นะครับ แต่ดูดหลายพี่น้องเพราะเขาใส่แทงกาวอยู่นะครับตู้กับตู้ไฟกันดูดนะครับพี่น้องมันก็จะตัดตึ๊บเลยนะครับถ้ามีไฟหัวไฟอย่างนะครับ มันสัมพันธ์กันเบิดได้พี่น้องบ่แม่นว่าสีใส่อันไหนก็ใส่เด้ กองกันน้ำคือกองกันน้ำนะครับบางเทื่อผมก็ซื้อมาผิดกันเด้พี่น้อง บนผมซื้อมาถือเด้ <laughs> บางเทื่อผมซื้อมาผิดกันซื้อสีเหลืองมาเนี่ยครับ ก็ไปเปลี่ยนให้อาจารย์ ผมจะมีสิ้นยางป้องกันน้ำนะครับพี่น้อง เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆครับจาก ทีมงานนะครับจากผมนะครับจานจางไฟนะครับ เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับที่คนมองข้ามนะครับ ว่าอย่างกองไฟนี่กับบางคนจะใส่สีเหลืองเนี่ย กันน้ำมันจะมีสีเทากับสีขาวนะครับตามท้องตลาดทั่วไปนะครับพี่น้อง ซื้ออยู่ใส่กับมีเบิดแหละ นี่มันจะเป็นนี่ กองธรรมดาจะเป็นสีเหลืองสินะครับ ที่ผมบอกไว้อะ ผมบอกว่า ไฟเฮ้าเนี่ยเนี่ยไฟเมนมาเส้นนี้นะครับไฟเมนมาเส้นนี้ ก็จะมาอยู่จุ่มกันอยู่นี่ นะครับแล้วก็ต่อเชื่อม สายสายดินกับสายไฟเข้าไปในหูนี่นะครับนี่เข้าไปในรูนี้ นี่เดินเข้าไปแล้วก็ต่อต่อต่อท่อเข้าไปหาจุดนี้แล้วก็ไปหาไฟกิ่งนะครับก็จะมีการเชื่อมไฟอย่างนี้สามสามทาง สายเมน แยกขึ้นเป็นไฟกิ่งแล้วก็ต่อสายเมนไปหาอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็อยู่แบบนี้นะครับ ต่อไปอาจารย์สุวัสดิ์ก็จะมาต่อกล่องตรงนี้นะครับ นี่ ใส่กริปนะครับนี่ ใส่แบบนี้นะครับ นี่เราก็จะใส่แบบนี้ ตึ๊บนี่เข่าเลย ตึ๊บน่ะเข่าเรียบร้อยเลยครับผม อาจารย์สุวัสดิ์ก็จะมาแนบ วัดระยะนะครับ เพื่อที่จะใส่กล่องไฟ ตลับแยกตัวใหม่นะครับ
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนเพิ่นก็จะใส่ ไฟสีขาวตีคลิปไปเลยพี่น้อง แบบสมัยก่อนนี่ลีนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็กำลังใส่นะครับกล่องตลับแยกนะครับ แล้วก็ขันสกรูเข้าไปนะครับ
เมื่อเมื่อเดินไว้ซ้ายก็เลือกคือเขาที่พูดที่เดินไปนี่ครับ
แม่เขาจะมาถ่ายคลิปไหมมัน
เดินที่ไทยอีกคนนึง
ตอนนี้นางสวัสดิ์ก็กำลัง เจาะนะครับ เจาะเพื่อที่จะสอดสายออกมานะครับ ใส่ท่อสอดสายออกมาเพื่อที่จะใส่ดวงโคมไฟนะครับ ส่วนนี้อาจารย์สุวัสดิ์ก็เจาะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะ สอดสายออกมานะครับ หลังจากอาจารย์สุวัสดิ์นะครับ เดินสายมาแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นการต่อ สายเข่า ตลับแยกครับเราก็จะแยกขึ้นข้างเทิงครับพี่น้องนี่ แยกขึ้นข้างเทิงอาจารย์กำลังไล่สายอยู่ครับ ลงเทียบบ่ครับอาจารย์
อืม
มีลงบ่
บ่ครับ ของเฮา mark mark สายแล้วครับนี่ครับมีรอย mark ไว้
ครับ
แล้วก็สี
มีมี mark ไว้
ครับเราจำสีสีมาตรฐานครับ ฟ้าก็นิวตัน น้ำตาลก็เป็นลายว่าแต่ครับ
ฟ้านิวตันน้ำตาลเป็นลาย
แม่นครับเนี่ย มาตรฐานครับ
standard พี่น้อง มาตรฐาน นี่อาจารย์สุวัสดิ์ก็เดิน ทอเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ คลิปเดินทอบ่ได้ถ่ายครับพี่น้องเมื่อวานนี่ไปติดสแตนเลสหน้าบ้าน เลยบ่ได้ถ่ายเลยพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปสแตนเลสหน้าบ้านเดี๋ยวผมก็จะลงก่อนนะครับ เมื่อวานจะติดงามครับ เจ้าของบ้าน เพิ่นมักเพิ่นอมยิ้ม ผมเป็นผู้เฮ็ดเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานแกดีใจพี่น้องแล้วก็ได้ยิ้มได้อมยิ้มในลึกๆคือกันเพราะว่าหน้าเจ้าของบ้านเพิ่นมัก เจ้าของบ้านชอบมันก็มีกำลังใจในการทำงานนะครับพี่น้องครับ อันนี้คือสไตล์ผมเด้ ของผู้อื่นก็เป็นยังไงผมไม่รู้คือกันนะครับ เดี๋ยวเขามาเบิ่งนี่ นี่สไตล์ของอาจารย์สุวัสดิ์สายฝาเขาเห็นนะครับพี่น้อง อันนี้คือเดินท่อนะครับ เดินท่อใส่ก้ามปูนะครับ แล้วก็จะมาใส่ตลับตลับแยกครับนี่ ใส่ตลับแยกเพื่อที่จะแยกสายไฟตัวเมนก็จะมาแล้วก็แยกสายขึ้นนะครับแล้วก็เมนก็ไปหาตัวสายนะครับ จะเป็นตลับกันน้ำเด้อพี่น้อง ฝั่งตะพุนเฮากะเดินมาแล้วนะครับฝั่งตะพุนเฮาเดินมาแล้วนะครับเฮาเดินมาฝั่งทางนี้ป่ะนี่ สายหน้าบ้านครับอาจารย์สุวัสดิ์ ปล่อยไหว้สายออกมาแล้วนี่พร้อมที่จะใส่ตัว โคมไฟนะครับโคมไฟที่ผมรีวิวไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ นี่ สิบเอ็ดต้นครับ เดี๋ยวจะติดโคมไฟแล้วก็จะเปิดแล้วก็จะรีวิวให้พี่น้องเขาเบิ่งนำนะครับ ยามคืนนี่สิงามพี่น้อง ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งสวยนะครับจังสีเขาก็มาแต่งปูนเอานะครับ เพราะมันมันเจาะใส่ที่หลังนะครับมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ที่มันจะแตกนะครับ เขาก็มาแต่งมาเก็บสีให้คุณป้าอีกนะครับ หน้าหนาวนี่นะครับบ่มักมันฮ้อน เนาะอาจารย์เนาะฮ้อนนี่ดิ ฮ้อนนะครับฮ้อนอีหลี แต่ตอนนี้อาจารย์กำลัง คลี่สายไฟอยู่นะครับ พอเราเชื่อมสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในที่ในกล่องตลับแยกนะครับหรือว่ากล่องแยกกันน้ำนะครับพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาปิดฝานะครับ พอปิดฝาเสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายครับเราก็จะไปใส่ดวงโคมไฟครับ พอเรา เชื่อมสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมา ปิดฝานะครับ นี่ แม่งภูกัดไข่ซะเนาะบัดนี้ <laughs> เชื่อมสายเสร็จครับพี่น้องมาปิดฝาเป็นกล้องกันน้ำครับ ขั้นตอนต่อไป <coughs> อาจารย์สุวัฒน์ก็จะ
มาสาอะไร
ไปติดดวงโคมไฟนะครับ
ติดก่อนเลยใส่ต้มก่อนเลย
นี่ สิบเอ็ดต้นนะครับ
มาสาอะไร ใส่ต้มก่อนเลย
ต่อไปเราก็จะมาติดดวงโคมไฟนะครับ ติดดวงโคมไฟตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับอุปกรณ์ดวงโคมไฟครับอาจารย์สุวัฒน์ก็จะมารื้อ ตัวเพจนะครับเพื่อที่จะ ไปวัดใส่กับตัว ที่เราวายสายมาไว้นะครับ เราจะวัดจากด้านบนลงมาครับยี่สิบเซนนะครับ
ด้านข้าง ตรงกลาง
ด้านข้างศูนย์กลาง
ด้านกลาง สามสิบ
ประมาณสามสิบแปดเซนนะครับ
แปด
จากนั้นก็จะมา ทำศูนย์กลางนะครับเพื่อที่จะวางเพจนะครับ เจาะรูใส่เพจก็จะมา ใช้สว่านเจาะรูนะครับทีนี้ เจาะเสร็จครับเราก็มาใส่พุกพลาสติกนะครับเป็นพุกเบอร์ห้านะครับ จากนั้นอาจารย์ก็จะใส่เพจนะครับแล้วก็ขันสกรูเข้าไปนะครับ
ก็เหลือหลัง หลังไอ้
มาน้องต่อ
บ้านน้องตอล่ะครับ
ครับ
บางครั้งเขาก็มาติดต่ออยู่ว่าเนี่ยตกลงกัน
ก็ขันสกรูเข้าไปครับเพื่อจะยึดเพจนะครับเพื่อที่จะมายึดเกาะกับตัวโคมไฟของเรานะครับ ขันสกรูนะครับ ขันสกรูเสร็จก็เอาระดับ มาทาบว่าได้ระดับน้ำหรือเปล่านะครับ ต่อไปก็เป็นการประกอบนะครับประกอบสายไฟดวงโคมของเรานะครับ เชื่อมสายเสร็จมาใส่เทปกาวนะครับ หนาหนาวยังไม่ห่อนครับพี่น้องเอ้ยห่อนนี่เลย เบิ่งแดดพี่น้องจ้าเลย เชื่อมสายเสร็จครับกะ
สายเข้าไปในดวงโคมครับ
ใส่ในเพจแล้วครับทีนี้ปั๊บ นี่ ตั้งเสร็จก็ดับน้ำมาทาบดูครับว่าได้ระดับหรือเปล่านะครับ เหงื่อเข้าตาเลยบัดนี้ ฮ้อนก็ฮ้อนคลิปก็อยากได้
หลอดไฟหลอดไฟ
ต่อไปครับเหลือติดหลอดไฟครับ นี่ ขันหลอดไฟเสร็จก็จะมาติดประกับนะครับ ก็จะไปที่แล้วเสร็จสำหรับดวงโคมไฟหนึ่งชุดนะครับชุดต่อๆไปก็จะทำแบบนี้ตลอดเลยนะครับสเต็ปเดียวกันเดิมๆเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ
ดวงเก่ากัน
นี่
สามสามดวงต่อลูก
นี่ครับดวงโคมไฟของเรานะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับงานติดตั้งดวงโคมไฟหน้าบ้านให้กับคุณป้านะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสวยงามเลยนะครับเดี๋ยว ถ้า เปิดตอนกลางคืนนี่สวยงามเลยนะครับ ไฟเป็นสี warm นะครับเป็นสี warm เหลืองๆนะครับ นี่ มุมกว้างๆครับสวยงามเลยทีเดียว ก็ขอฝากผลงานผมกับ ผลงานท่านอาจารย์สุวัฒน์ด้วยนะครับ เป็นผลงานติดตั้งดวงโคมไฟหน้าบ้านนะครับ ก็ขอฝากผลงานของผมและอาจารย์สุวัฒน์ไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากผลงาน ไฟฟ้าไฟกิ่งหน้าบ้านไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ